สวัสดีครับผมพิสิทธิ์ กิรติการกูลกับรายการคดีเด็ด วันนี้คดีเด็ดมีอะไรให้ชมบ้าง ดีนะที่ไม่พูดไม่ปาดกันออกมาไม่งั้นละตาย
ขอขอบคุณ
เรื่องนี้ตำรวจผิดนะ ไปตัดไม้ทำลายป่าของพี่บอดได้ไง
ขอขอบคุณ
นอกจากโดนค่าปรับแล้วระวังโดนอีกข้อหาหนึ่งนะเจ ข้อหาอนาจาร
ขอขอบคุณ
ซื้อสักคันสิคุณตำรวจ เอาไว้ขับไปส่งมันกลับประเทศ
ขอขอบคุณ
อย่าไปดุลูกเลยเตรียมตัวเตรียมใจไว้ฟังเมียดุดีกว่ามันกว่าเยอะ
ขอขอบคุณ
ทำอะไรก็ได้ที่ใจอยากจะทำ งั้นก็พาแกไปโรงพยาบาลแล้วกัน
ขอขอบคุณ
พูดไม่เป็นแบบนี้ต้องแก้ปัญหาด้วยลิปซิงค์รู้จักเปล่า
ขอขอบคุณ
ถ้าในรถมียุงก็ใช้ยาฉีดยุงสิไม่เห็นยาก
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจจับควายไปด้วยสิ ข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
ขอขอบคุณ
ผีๆแถวนั้นระวังตัวหน่อยนะเดี๋ยวมันคลั่งจับเป็นตัวประกัน
ขอขอบคุณ
จับลงกระทะทำผักบุ้งไฟแดงไปเลยถ้าใครชอบแบบลอยฟ้าก็ไม่ว่ากัน
ขอขอบคุณ
น้องกินของเขาไปแล้วก็ใช้คืนเขาด้วยนะ
ขอขอบคุณ
ดีนะที่ศพตายแล้วไม่งั้นล่ะเมาเรือแย่
ขอขอบคุณ
แหมลื่นยังกับปลาไหลเอาไปต้มเปรตเลยคุณตำรวจ
ขอขอบคุณ
แบบนี้เขาเรียกว่ามคปดของจริงเลย
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจจับแม่ไปแล้วอย่าลืมแวะมาเล่นกับลูกเขาบ่อยๆนะ
ขอขอบคุณ
ถ่ายรูปคราวนี้เก็บไว้เลยนะป้าอีกไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ได้ใช้
ขอขอบคุณ
ผู้หญิงน่ะเขามีร้อยเล่มเกวียนแกแค่มอเตอร์ไซคันเดียวจะไปสู้เขาได้ยังไง
ขอขอบคุณ
ต่อไปนี้เวลาเรียกชื่อเล่นผม ต้องเรียกวัง
ขอขอบคุณ
เจริญพรคำเดียวมันก็หยุดแล้วคุณตำรวจ
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจขอบคุณลุงเขาสิอุตส่าห์ตบคืนให้
ขอขอบคุณ
คอขาดแบบนี้เขาไม่ไปโรงพยาบาลแต่ไปร้านตัดเสื้อ
ขอขอบคุณ
ถ้ารู้ว่าจะโดนด้วยนะแกคงเต็มที่ไปแล้ว
ขอขอบคุณ
ดูจากเรื่องนี้แล้วผมว่าไทยมุงก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ
ขอขอบคุณ
หมอตรวจโรคท้องร่วงเสร็จแล้วอย่าลืมให้ตรวจโรคจับไข้หัวโกรนด้วยนะป้า
ขอขอบคุณ
เจอแหม่มแบบนี้ไม่ป๊อกแต่น็อก
ขอขอบคุณ
น้องอ้วนตู้เสื้อผ้าไม่เหมาะหรอกตู้กับข้าวสิเหมาะกว่า
ขอขอบคุณ
แบบนี้ไม่ได้กลับไปหาบัตรแล้วกลับไปหอมบัตร
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจหนีทำไม บังน่ะเป็นญาติฝ่ายพ่อไม่ใช่เหรอ อาบัง
ขอขอบคุณ
น่าสงสัยเหมือนกันนะทำไมถึงมั่นใจจังว่าใช่
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจก็แกล้งเข่าหลุดบ้างสิเผื่อมันสำนึกบุญคุณกลับมาช่วย
ขอขอบคุณ
ถ้าถึงลำปางแล้วขากลับอย่าลืมเกาะรถม้ากลับมาด้วยนะคุณตำรวจ
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจคราวหลังไปแบบเท้าเปล่าดีกว่าจะได้ไม่ต้องถอด
ขอขอบคุณ
คุณตำรวจของกลางอย่าลืมเอาไปด้วยนะกระเทียมพริกไทยรออยู่
ขอขอบคุณ
น้องคราวหน้าน่ะใส่แพมเพิร์สรอไว้เลยดีกว่าไหม
ขอขอบคุณ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าสมบัติผลัดกันชม
ขอขอบคุณ
นี่ถ้าบอกให้ลุงไปนั่งข้างหน้านึกท่าไม่ออกเลย
ขอขอบคุณ
วันนี้หมดคดีแล้วพบกับรายการคดีเด็ดและผมพิสิทธิ์ กิรติการกุลได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ